โดย สบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ฮับเบิร์ทุกผู้ทุกคนเด้อ ผู้เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาพังลาวหรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พังไทยหรือต่างประเทศน้ำพร้อมเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าก่อนอื่นจะไปติดตามรับชม ก็อย่าลืม ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาถ่ายคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศช่วงเที่ยงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องท่านได้กินข้าวเที่ยงเนาะ วันนี้ก็มาว่ามาว่าเล็กน้อยอยู่ตนาเที่ยงแม่ใหญ่จันดาบ้านนา ต้นสามสาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ ยังบ่ทันได้ขึ้นหาหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำก็ยังบ่ได้หยังเนาะถ้ามาถ่ายทำ อีกเทื่อนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าได้หยังเนาะ สู่ช่างเตี้ยเพิ่นกิน เพิ่นสิพากันมาปั้นเตาอยู่หน้าพ่อตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ทันได้ไปถ่าย ให้สู่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮารับดูน้ำกันเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเพิ่นโพะแบบใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ลางคนก็สิว่าปั้นเตาเนาะผู้ลางคนก็ สิว่าโอบเตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเว้าบ่คือกันเนาะ พูดจาอารมณ์ก็บ่คือกันแต่ละคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย มันได้จึงไปติดตามรับชมเนาะพ่อแม่พี่น้องพา เอฟ ซี เฮาไปดับดูเนาะ วันนี้ก็สิพากันขึ้นไปหากินข้าวเที่ยงก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็สิไปถ่ายทำ พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาไปเบิ่งไปชม อีกครั้งหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นอยากกินข้าวแล้วเนาะเที่ยงแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาบ่หลายใหญ่ห้างพ่อแม่พี่น้องซักซ่าเสียเวลาเนาะพาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปติดตามรับชมกันได้เลย ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดทำแบบใดพร้อมๆกันไปเลย วันนี้ก็สิไปเบิ่งไปชม พ่อตา โพะเตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับช่างเตี้ยเพิ่นสองคน คนเก่าคนเดิมเพิ่นเนาะคือเก่าคือเดิมเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไป เน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิเลวเลยเนาะเห็นแต่หัวพ่อตาปอลอเห็นจอมหมวก อ้าวสบายดี
สบายด
มือีขี้ตมพ่อแม่ <laughs> อ้าวพ่อตาเอ้าออกมาหัดอีกอันนี้
<laughs> มือเป็นให้กี่ตัว
เธอเธอเธอสุดสีผ้าอันเก่าอันเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออสบายดี แต่ทำไมยันเพื่อนทำไมเนาะ
เจ้าลิ้นขี้ลินเนาะนี่
อืม
เออเฮ็ดแบบนี้เนาะโพเตา
อืมจังซี่แหละ
อืมทุกคนห้องว่าปั้นเตาเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้โพเตาเนาะมีจันดาว่าโพเตาทุกคนก็สิห้องปั้นเตา
มันก็ปั้นเตาแหละนี่ก็ได้
ปั้นเตาบ่ โดย นี่ก็ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามารับดูอีกเนาะ ครั้งที่สองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็ยังไม่ได้จบไม่ได้สิ้นเนาะ วานนี่ก็ถ่ายเป็นระยะ วางเตาไฟแล้วก็ว่าเลียนมาเลียนไม้ตั้งขึ้นเนาะ อันนี้ก็สิเพิ่นเอากอยขี้ดินแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง เหนียวๆแบบนี้ก็ใส่พางเนาะ กอยพางใส่เมืองไทยเพิ่นสิห้องพาง แต่คนลาวน่ะเพิ่นห้องเพื่องพ่อแม่พี่น้อง โอ้เป็ดน้อยกันน่ะ มาหากินน้ำเนาะ ใครสิจอดสิยุ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องสิหุ่มเลยเนาะ <laughs> ติเต้นแล้วดอง ขั้นน้อยดินขี้ดิน
เพื่อมันสิแล้วเห็ดเต่าโอ้ยบ่ได้ง่าย สองมือเลยยังบ่แล้วอยู่
โอ้ แต่ว่ามันง่ายเด้โอ้เจ้าจึงดีเด้อมันนี่ หากะโอบมือเดียวเนาะโอบมือนี่วานนี่ก็เรียนไม่ ก็ทำนี่แล้ว
โอ้ว่านี่ทั้งตัดทั้งหยังวะ
อืมทั้งตัดทั้งขุดเรียนเนาะ
อืม
ก็ได้ชำนั้นแหละอยากได้ชำใด อยากไวเละเร็วแท้เจ้า
อืม
เก่งกล้าแท้วะ เฮ้อเฮ้อ เอ้า เอ้าสบายดี
สบายดี
โดย โอ้เจ้านอนคักเนาะเจ้านี่
อืม
<laughs> นอนอยู่ล่อโอ้ย เออคัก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  เจ้าสมัครสุกล่อเคนเนาะเจ้านี่
อืม
<laughs> หลานน้อยเพิ่นพ่อได้ชุกโล่ไปให้พ่อขุดขี้ดินใช้แล้วก็มา ตามหลังมาแล้วก็ตามหลังไปอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นขยันได้เพิ่น ขยันแบบพ่อเพิ่นได้ เจอหลานน้อย มาเผาพ่อโปะเตา โอ้ จอดแล้ว เด้อเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็พาอยากโปะเตาปั้นเตาเนาะแบบนี้แหละ ผู้ใดบ่จักเนาะ ผู้ชายทำเบิ่งไกลๆให้พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ง่ายได้หลายได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ ได้ดังทานเนาะ แล้วซื้อนั่นบ่ให้โตละคมราคาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไผเฮ็ดก็ดีเนาะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไปขายให้แน่ ซื้อเอาโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยากเท่าใด โพเตามื้อนี้ก็บ่ได้แม่นง่ายๆ วัดน้ำเท่าใดหาบเท่าใดค้อน น้ำหนองสระแม่ใหญ่จันดาวันนาจนบกลงหลายเติบเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมัน หาบหาบหาบขึ้นมาเลยเลยว่า เอ้ยไผบ่เห็นน้ำซื่อเนาะบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งว่า เพิ่นสิเหยียบสิย่องแบบนั้นพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เพิ่นเฮ็ดนี่ก็ยังบ่ได้จูดได้พ่อแม่พี่น้องยังบ่ได้จูไผสิได้มื้อนี้ คำบ่แม่นเพิ่นหมั่งพู้ เพิ่นแห้งเรียบร้อยถึกแดดถึกหยังคักแน่ผู้ใด เพิ่นจังสิได้ จุพื้นจุไผใส่ทางนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปลวเพิ่นพี่เนาะ เพิ่นถึงจุไผใส่ทางเหนือ แต่คนขุดเมื่อวานนี่ก็เป็นดินแห่ แข็งเนาะหลังก๊อกๆ อยู่นี่ก็เพิ่นก็สิได้โพะบัดนี้ เพิ่นพากันพักผ่อนกินข้าวเฮิงเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็สิ น่ะเพิ่นบ่บ่เช้านั่นก็คือสิแล้วแล้วเนาะ นี่เพิ่นเช้ากินข้าวกินน้ำเช้ามื้อเช้าแค้น พักกินข้าวเที่ยง เด้อพ่อแม่พี่น้องแบบนี้แล้วเห็นเด้อ เพิ่นเฮ็ดนะพวกมันนา จูมอันละผู้ละโจมผู้ละโจม กระโดดใช้ไม้เด้อ โอ้
แก้เฟืองมานะครับ แก้เฟืองมาเลยลูก แก้เฟืองให้ลูกได้ไหม บอกบอกบอกไปไหมลูก
ที่นี่อยากเพิ่นอยากไปผู้เดียวแล้วจิ
ผมจะรอเด้อลูกเด้อ เห็นไหม ผมจะรอเด้อ
ป้าป้าถ่ายคลิปก่อน สี่นาทีหนึ่งนี่
หุบเวลาเด้อลูกเด้อ
เพิ่น
คนเก่งนะ
สิถ่ายทำให้พ่อแม่อีน้องเฮามารับมาดูมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะทุกคน นี่คือจอมันพ่อแม่พี่น้องก็ยังนี่เนาะยังประมาณนี้ ขึ้นไปพี่ สายตาเพิ่นลูบคักเท่าไดนี่ยังบ่ได้คักได้เพิ่นยังสิรูปลำอีกอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นตัวนี้ได้ ยังสิโจมขึ้นไปอีก เออบัดเฮ็ดโจมมันนี่เพิ่นได้ง่อยล้อได้นี่โอ้สูงเติบ โอ้เฮ็ดซื่อแท้เนาะ บ่ได้เบี้ยบ่ได้โชนไปใส่เนาะ
บ่
โอ้ ซื่ออุลูดอยู่ งามได้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นปั้นเตาพุ่นนี่ อีเด้ทางหลังเพิ่น
ไปโทษว่าเฟืองนะ
เฮ้ยไปแล้ว
ไปเลยบ่
โอ้ยเว้าดอกเนาะ
หุบไปลูกไปหุบมาหุบมา
เว้าดอก แหกไล่ใจตัวเองแท้เนาะ ไปซ้ำนั่นแหละเล็กน้อยเนาะ ตามมันก็มีพี่น้องรอบรอบรอบเนาะให้พี่น้อง ถ่ายรอบรอบข้างไปเบิ่งไปชมน้ำกันทุกคน นี่ก็จะไปเอาเพื่องล้ำลานน้อยก่อน พ่อแม่พี่น้อง ได้บ่ฮาม หุบได้บ่หุบชายหุบชาย เพื่อนหลานน้อยกับพ่อแม่พี่น้องกองจะตีงเลยเนาะ มาเอาเพื่องอยู่กองนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาตะเต็มเพอเวอร์แท้เฮ้ย โอ้ยเพิ่นเก่งเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน่ะน้อยๆกะ มาหุบเพื่องให้ได้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลูกช่างเตี้ยเพิ่นสิมาขยันแบบโพได้ อ่ะพอได้บ่ลูกทำนี่
อืม
อ่ะชุกบ่ชุกได้บ่เลย
ได้อยู่ดอก
เอออ่ะโอ้ย อืมโอ้ เพิ่นสิอวยโลไปชี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตามหลังหลานน้อยก่อน เออเก่งเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมักซุกล่อไปเอาขี้ดินสิมักซุกล่อมาเอาเพื่องแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมักเออเพื่องกองเบลอบักไงพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิมาเอาแบบนี้เนาะ แม่จันดาบ้านนาก็สิถือไปตรงนี้ นำหลานน้อยไปก่อน หลานน้อยก็ซุกไป ใหญ่จะว่าเพิ่นสิลูกคือพ่อกับไปจักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อลิ้นเพิ่นซื้อเจ้ยซื้อเพิ่นแท้ซื้อพรวิไล โอ้เก่งเก่งเก่ง เพิ่นสิมักมาเอาเพื่องมัก ขยัน พี่น้องเอ้ย
เนี่ยเอื้อเดียวงัวเมื่อแหละ
อันเดียวไม่ป้า
<laughs>
มันไปเลยได้อัน
ไป เอากันเด้อ
ขี่น้ำมันเอาเมื่อเราได้งูนะ
<laughs>
มันชอบเจ้าได้
วันนี้ก็สิช่วยไปเอางัวก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยไปเอางัวก่อน โอ้ตะมาไล่เอางัวพ่อแม่พี่น้อง เมื่อยเนาะ เมื่อยงัวสั่งเตี้ยเพิ่น งัวกะ งัวแม่น้อยไล่ปีกายนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่างกะก้องอยากตีงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโทษขออภัยหลายๆเนาะ เบิ่งมันก็บ่อยู่นิ่งๆคือเฮามีไม้กันสั่นเลยเนาะ มันย่างมันก็อยากตีง อย่ามือเฮาจับเอาเนาะเฮาย่างจึกๆมันก็สิเพื่อนนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อนเนาะเฮาหน้าเฮาย่างเลยเนาะอื้ออื้ออื้อ อื้อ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  นี่ก็ลูกเพิ่นได้ใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนางเอกเพิ่น แม่เพิ่นชื่อเอก ลูกเพิ่น ตัวนี้ก็ชื่อก้า ตัวนี้ก็ชื่อเก่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัวแม่เบิดชองเนาะ แต่เพิ่นได้ข้างก่อนเพิ่นน่ะเป็นตัวเทิกนี่สิได้ ข้างที่สองตัวแม่ข้างที่สามก็ตัวแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นก็ตุ้ยพอสมจุบเจืออยู่เนาะพอสมควรอยู่ ก็บ่ได้จ้อยปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หัวเนื้อใหญ่พ่อแม่พี่น้องตุ้ยครับ นี่ก็ยังไข่อยู่เนาะลังโตมันได้เมเป็นเมลูกอ่อนมันก็ สิจ้อยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตับซาบอยู่ได้เนาะเนื้อหนังเพิ่นก็ บ่นิ่มบ่นวลได้นี่ก็ยังตุ้ยคือเก่าเพิ่น แต่ว่างัวนี่ก็ ซื้อมาแต่ไกลเติบพ่อแม่พี่น้องเลย อยู่บ้านนาโพเนาะ ทางนาโพนาเก่งผู้ใดพ่อแม่พี่น้องไปซื้องัวก็ไกลเติบอยู่ นอกบ้านอยู่เนาะมา มามามามันนี่ก็สิได้ดึงเมื่อพ่อแม่พี่น้องมา เออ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  ผูกเชือกเอามันเมื่อน้ำงูสักเตี้ย โอ้ยให้ลูกกินนมเนาะบาดนี่ อันอยากสัตว์ซาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมา อืออือกะอืออือ โอ้ยเอกนี่มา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  เมื่อเด้อเจ้า โอ้เจ้าสิมักหยาบบ่ ถ้าจะถึงไม่เสกคอยได้เจ้านี่เฮ้ย เฮ้ย ไป หืม เฮ้ยมักเจ็บได้เพิ่นนี่ ดีบ่เอาได้ เออเออเออ เฮ้ย เมื่อนกันจะกินเป็นยังเฮ้ย อืม ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง คันเฮาได้ดึงเมเพิ่นมาได้เพิ่นก็สิเมื่ออยู่ลูกเพิ่นก็ตามหลัง อืม อืม งามลูกเพิ่นก็น่ารัก น่ารักสาวน้อย แต่ว่ามันบ่แม่นสีเดียวกันพ่อแม่พี่น้องสีออกลอกพี่เนาะ ตอนนั้นมันสิเป็นสีแดงอ่ำเฮ้ย คำค่อยคำย่ำแรงก็สิเอางูเขาคอกเขาแรงคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็มีเสียงลมเนาะหลังโอกโอกอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขับมาติดตามรับชมกัน สิบ่ค่อยได้ยินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บาดได้ยินบาดบ่ได้ยินนั่นแหละเนาะขอโทษขออภัยหลายๆอืม อืม อืม คอยคำยำแรง เอาเขารักเขาแรงกันเด้ออืม อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องค่ะเบิดสุขุสุคนเนาะ ผู้เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาตลอดเนาะ เริ่มไปจนจนจบด้วยของโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขออยู่ดีมีแห้งตลอดปีตลอดไปเด้อ ทำงานการกิจอันใดก็ให้ดงให้ดวงเนาะไปทางใดก็ตลอดปลอดภัย ขออยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคน เอฟซีอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ทางใดก็ฮักแพงคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็กล่าวความว่าสบายดี